สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาแนะนำวิธีการทำแพทเทิร์นกระเป๋าใส่เหรียญหรือแพทเทิร์นงานกระเป๋าผ้านะคะสำหรับผู้เริ่มต้น หรือหัดทำอยากรู้ว่าจะหาแพทเทิร์นได้จากที่ไหนมีวิธีการทำอย่างไรนะคะ อันดับแรกเลยนี่ เราก็จะต้องรู้ขนาดของกระเป๋าที่เราอยากจะทำนะคะ อย่างกระเป๋าใส่เหรียญใบนี้นะคะ ก็จะมีขนาดที่พอดีกับ มือของเรานะคะ จับกระชับแล้วก็ถนัดมือ ใบนี้ขนาดความกว้างของกระเป๋าจะอยู่ที่ สิบสาม เซนนะคะ ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เซนค่ะ เมื่อเราทราบขนาดของกระเป๋าที่เราต้องการจะทำแล้วนะคะ เราก็เตรียมกระดาษนะคะ ตามขนาดของกระเป๋าเลยนะคะ อย่างตัวนี้ กว้าง สิบสาม เซน ยาว ยี่สิบเอ็ด เซนนะคะ เมื่อเราได้ขนาดตามที่เราต้องการแล้ว ให้เราพับทุกครึ่งกระดาษเข้าหากันแบบนี้ค่ะ จากนั้น พับทบครึ่งเข้าหากันอีกหนึ่งครั้ง เรียบร้อยแล้ว ให้เราขีดเส้นทะแยงมุมนะคะ จากจุดด้านล่างตรงนี้ค่ะ เราวัดขึ้นมา เก้าจุดห้า เซนค่ะ ประมาณ เก้าจุดห้า ถึง สิบ เซนได้ค่ะ อีกตำแหน่งไว้นะคะ จุดที่สองก็คือจากจุดนี้นะคะ วัดลงมา ห้า เซนค่ะ ห้า เซนนะคะ ติ๊กตำแหน่งไว้ จุดที่สามก็คือตรงนี้ค่ะ เป็นส่วนบนสุดของปากกระเป๋านะคะ เราจะมี หนึ่งจุดสอง และ สาม ตรงนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของปากกระเป๋า จากนั้นให้เราขีดเส้นโยงเข้าหากันเป็นเส้นโค้งค่ะ ค่อยๆวาดเส้นโค้งไปค่ะ ถ้าหากเราโค้งไม่สวยงามเราก็หาวัสดุอุปกรณ์ มาช่วยได้นะคะ เมื่อเราได้เส้นโค้ง แบบที่เราต้องการแล้ว ก็ตัดออกมาได้เลยค่ะ เมื่อคลี่ออกมาเราก็จะได้แบบกระเป๋า แพทเทิร์นกระเป๋าที่เราต้องการแล้วค่ะ หากเราต้องการเก็บแพทเทิร์นไว้ใช้ได้นานๆ แนะนำให้ลอกลง กระดาษแข็งแบบนี้ค่ะ ลอกลงกระดาษแข็งได้เลย กำหนดเส้นนะคะ จุดกึ่งกลางทั้งแนวตั้งนะคะ และแนวนอนเอาไว้นะคะ ถ้าหากเราอยากเปลี่ยนรูปแบบของปากกระเป๋าอย่างอื่น ทำได้ไหม เช่นเดียวกันเลยค่ะ เตรียมกระดาษแพทเทิร์นให้เท่ากับขนาดกระเป๋าที่เราต้องการใช้นะคะ แพทเทิร์นที่สอนตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนพื้นฐานเลยค่ะ เราสามารถนำไปปรับเปลี่ยนเป็นขนาด เล็กใหญ่ตามที่เราต้องการ ปากกระเป๋าก็วาดตามแบบที่เราต้องการได้เลย ใช้รูปแบบ การทำในลักษณะแบบเดียวกัน พับทบครึ่งเข้าหากันอีกครั้งครั้ง เปลี่ยนรูปแบบเป็นแบบปากกระเป๋าแบบ อื่นบ้าง อย่างเช่นแบบนี้นะคะ เราอยากได้ส่วนโค้งๆแบบนี้ สามารถหาวัสดุอุปกรณ์ ที่บ้านเรามีเลยค่ะ เนี่ย แค่นี้เราก็จะได้ปากกระเป๋าอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ บางทีเราวาดเราลากเส้นเองแล้วไม่สวย เราก็หาวัสดุอุปกรณ์ที่มันมี รูปแบบที่เราต้องการ มาทำได้เลย เนี่ยค่ะ เราก็จะได้ ปากกระเป๋าอีกรูปแบบหนึ่ง เนี่ยค่ะ ก็จะได้มาสองรูปแบบเลย เนี่ยค่ะง่ายๆเลยการทำแพทเทิร์นนะคะ เราก็สามารถนำไปดัดแปลงอย่างเช่นเพิ่มขนาดความกว้างของกระเป๋าให้กว้างขึ้น เพิ่มความยาวให้กว้างขึ้นแค่นั้นเองนะคะ เราก็จะได้แพทเทิร์นอีกหลายๆแบบนะคะ อยากได้เก็บไว้ใช้งานนานๆก็ลอกใส่กระดาษแข็ง แบบที่เรามีนะคะ เก็บไว้ใช้ได้นานๆ